ผมชื่นชม พี่ๆเขามากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ แบบเล่นเพลงของพี่ๆเขายังมีความสุขมาตลอด ก็ไม่คิดว่าจะโดนโพสต์แบบนี้
เออมีการ
ครับ ผมแบบเหมือนโดนไอดอลว่าพี่ แบบว่าเจอกันยินดีคุยได้ตลอดครับยังแบบ พี่น้องเสมอครับผม
ก็ยังรักนับถือกันเหมือนเดิม
นับถือแน่นอนครับ
นะครับถึงเรื่องดราม่าลิขสิทธิ์เพลงที่ออกมาก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเราข้างโดนหนักเหมือนกัน
ครับ อ๋อ ใช่เจ็บปวดหัวใจมากเลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบ เนี่ย แบบไม่แปลกใจเลยถ้าคนนี้จะทำผิดอะไรเงี้ยผมแบบ คือเอางี้ก่อน <laughs> ผมแบบ คือถ้าเกิดให้เล่าในเรื่องของส่วนคอนเสิร์ตเลยครับคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ผมไปในฐานะศิลปินที่ไปเล่นเฉยๆคือหน้าที่ของผมในแง่ของลิขสิทธิ์คือมีหน้าที่แค่ส่งเพลงให้กับทาง partner ที่ญี่ปุ่นเป็นคนจัดการซึ่งก็คือทีวีอาซาฮิกับเพีย ซึ่งทางทีวีอาซาฮิกับเพียเนี่ยพอผมเห็นข่าวนี้ผมก็มีการ recheck กับทางเขาซึ่งทางเขาได้ทำถูกตามขั้นตอนหมดแล้ว ซึ่งวิธีการทำงานของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ครับคือเราส่งเพลงไปขอลิขสิทธิ์กับทางผู้จัดเก็บลิขสิทธิ์แล้วก็เราก็เล่นให้เสร็จมันก็จะได้เอกสาร approve มาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นวิธีการของญี่ปุ่นซึ่ง ในส่วนของที่พี่บอลโพสต์เนี่ยผมไม่มีโอกาสได้อ่านแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนที่พี่เขาลบไปเพราะมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทางในส่วนของผมการทำงานคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเรา ทำได้อย่างถูกต้องแล้วแน่นอนครับผม
จริงไปรู้สึกแย่
เราตกใจไหมคะกับ drama ที่มันเกิดขึ้นเรื่องของลิขสิทธิ์
ครับตกใจมากครับคือ เรียกไงดีอ่ะผมชื่นชม ผมชื่นชม พี่ๆเขามากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ แบบเล่นเพลงของพี่ๆเขายังมีความสุขมาตลอดแล้วก็ ไม่คิดว่าจะโดนโพสต์แบบนี้
เออมีการ
ครับ
ซึ่งในส่วนตัวเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเนาะเพราะทางเราก็เคลียร์ไปหมด
ครับผมเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับเพราะว่าคือวิธีการทำงานของไทยกับญี่ปุ่นจะแตกต่างกันครับซึ่งคอนเสิร์ตนี้จัดที่ญี่ปุ่นผมก็เลยใช้วิธีการขอลิขสิทธิ์แบบญี่ปุ่นแต่ว่าที่พี่บอลโพสต์ถึงอาจจะเป็นวิธีการทำงานแบบไทยมากกว่า
มีการได้ติดต่อหรือไปพูดคุยกับพี่บอลไหมครับ
ครับ จริงๆทีมงานของผมก่อนที่จะโพสต์ทุกๆอย่างคือพอเราทราบเรื่องก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวในทุกๆขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การ ชี้แจงอะไรก็ตามเรามีการโทร inform ทีมของพี่บอลทุกๆอย่างครับเพราะว่าผมมองว่าเราควรจะแจ้งเขาได้ทราบก่อนที่เราจะโพสต์อะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
เอออย่างกับคำที่แบบเขาพูดวิจารณ์ว่าไม่มีมารยาททำให้รู้สึกไง
อะไรนะครับไม่มาครับ
ที่แบบมาด่าเราว่าไม่มีมารยาทหลายคนคอมเมนต์อย่างเงี้ย
ก็ เป็น
เราเสียใจไหม
ผมแบบเหมือนโดนไอดอลว่าพี่
อืม
เหมือนโดนไอดอลว่านิดนึงแต่ก็ เป็นความเข้าใจผิดครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้
อืม
ยึดติดอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการขอลิขสิทธิ์แล้ว
ส่วนตัวเราเองเรามีโอกาสได้คุยกับพี่บอล
ครับ
ได้คุยกับพี่บอล
ไม่มีโอกาสได้คุยครับไม่มีโอกาสได้คุยแต่ว่าแบบว่าเจอกันยินดีคุยได้ตลอดครับยังแบบ พี่น้องเสมอครับผม
ก็ยังรักนับถือกันเหมือนเดิม
เออ
นับถือแน่นอนครับ
อืมไม่จริงๆถ้าเกิดมันมีคอมเมนต์ที่แรงมากๆเรามองไปถึงเรื่องการแบบ ฟ้องร้องดำเนินคดีไหมสมมติแบบเอาเรื่องอื่นมามั่วซั่วไปหมด
ตอนนี้ จริงๆเรื่องนี้ครับเป็นผมจะไม่ค่อยคือส่วนตัวผมไม่ค่อย ผมเห็นมาเยอะแล้วครับ
อื
<laughs> แต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของทีมมากกว่าที่เขาจะต้องประเมินว่า
ม อืม
คอมเมนต์ไหนมันสร้างความเสียหายต่อตัวผมหรือว่าต่อตัวบริษัทที่เราจะต้องรักษาภาพลักษณ์เนี่ยซึ่งอันนั้นก็อาจจะต้องมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแต่ว่าอันนี้ให้ทีมเป็นคนพิจารณา
แล้วเลเวลความรุนแรงขั้นไหนเลเวลความรุนแรงขั้นไหนถึงจะบอกว่าเฮ้ยต้องฟ้อง
แต่ซึ่งแสดงว่าตอนนี้ทีม
ตอนนี้อยู่ที่ทีมแล้วผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทีมผมใช้เกณฑ์อะไรวะแต่ว่าอันนี้เขา
แล้วล่ะหรือต้องดำเนิน
เออ
ทำงานกันอยู่
ที่เราอ่านมาเองเงี้ยเราเห็น
เออแสดงว่าเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะ
ข้อไหนที่แบบว่ารุนแรงไปไหม
แล้วเนี่ยผมนะผมจะเสียใจเวลาบอกว่าแบบบริษัทนี้ทำงานพลาดก็ไม่แปลกใจหรอกคือแบบผมก็ตั้งใจทำงานและทีมงานผมมืออาชีพทุกคนครับ
อืม
ทีมงานผมทำงานถูกต้องทุกคนที่ผมนำมาคือคนที่คร่ำหวอดในวงการจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่ถูกพิมพ์แบบนี้หรือการที่ถูกสบประมาทว่าพวกเราทำงานมืออาชีพอ่ะ ผมเหมือนโดนเหยียบหน้าว่าไม่รู้ผมแบบเจ็บเหมือนแบบเหมือนลูกผมโดนด่าแบบเลี้ยงลูกนี่วะอย่างเงี้ยใช่
เจอคอมเมนต์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันบั่นทอนเรายังไงบ้างเพราะด้วยความเราเป็นคนทำงานเยอะทำงานหลายอย่าง
ครับ ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีหมายถึงว่า คือผมว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยและในทุกๆวันมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่อยู่ที่เรา จะเอาตาโฟกัสกับเรื่องอะไรเรื่องไม่ดีผมไม่ใช้อารมณ์กับมันผมแก้ให้เสร็จแก้ไม่ได้ช่างมันแต่ทุกวันผม เอาใจผมไปผูกกับเรื่องดีๆและเรื่องที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุข
เออ
ทีมงานกับคนรอบข้างให้กำลังใจเรายังไงบ้างคะ
แล้ว
โหดีครับทุกคนเข้าใจครับทุกคนเข้าใจกันแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกันมากเลยครับเรามีเป้าหมายตรงกันแล้วก็ ทุกๆวันที่มาทำงานมัน fulfill แล้วถ้าเราเป็นทีมฟุตบอลเราจะเป็นเราผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมฟุตบอลที่แบบเล่นกันสามัคคี
อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ happy ดี
happy happy มาก